ตำรับแม่เป็นละครที่ตัว lead สองคนจะเดินทางออกไปหาสูตรอาหาร มันทำให้เราไปเจอกับตัวละครใหม่ๆทุก episode ซึ่งจะมามอบสูตรที่เป็นสูตรอาหารใหม่ให้กับตัวศรียาดา
ก็คุณจะได้เห็นแบบเมนูที่หลากหลายมันจะมีทั้งต้มผัดแกงทอดเยอะแยะมากมายเลย
มันทำให้เราไปเจอกับมามอบสูตรที่เป็น
ดูเรื่องนี้แล้วจะต้องหิวนะคะ หรือว่าอยากจะเข้าครัวทำอาหารแน่นอนค่ะ เพราะว่าขนาดนักแสดงนำอย่างเอสเธอร์สุปรีย์ลีลา ในชีวิตจริงทำอาหารไม่เป็น แถมยังแซวตัวเองอีกนะคะ ถนัดแกะออกจากถุงมากกว่า เจ้าตัวบอกเลยว่ามาเล่นเรื่องนี้ได้จับมีดค่ะ หยิบครกมาตำพริกแกงอยู่บ่อยๆ ช่วยพัฒนาความรู้เรื่องอาหารได้เยอะ แถมเวลากินอาหารอะไรก็อร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะได้รู้ว่าแต่ละเมนูมีที่มาที่ไปอย่างไร บทนี้เรียกว่าท้าทายความสามารถเอสเธอร์เหมือนกันค่ะ เพราะในเรื่องเนี่ยศรียาดา อยากโชว์ฝีมือเสน่ห์ปลายจวักมัดใจสามีเฉิงตูค่ะ ที่ได้พระเอกหน้าใสเอมภูมิพัฒน์มาประกบคู่กันทำให้ต้องเข้าฉากทำอาหารมากถึง 16 เมนู เท่ากับจำนวนตอนที่นำเสนอเลยล่ะค่ะ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะ จากที่ไม่เคยจับมีดไม่เคยจับครกก็เริ่มจับเป็นแล้วก็ วัตถุดิบบางชนิดเราไม่รู้จักเราก็เริ่มรู้จักแล้วก็รู้ถึงแบบประโยชน์ของมันด้วยรู้สึกว่า อยากทำเองนะคะแต่ว่าอาจจะทำแบบเมนูพื้นฐานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ายากเกินก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันยากไปนิดหนึ่งต้องมีผู้ช่วยไม่สามารถทำเองได้คนเดียวค่ะแต่ก็ ดูน่าสนุกดีค่ะ
ตอนที่ตัว
คู่สมรสกันเนาะ
ตำรับแม่ค่ะ รวมนักแสดงมากความสามารถไว้หลายคนนะคะ อย่างแอนสิเรียมรับบทเป็นแม่สามีใจดีค่ะ อยากจะถ่ายทอดสูตรอาหารให้กับลูกสะใภ้อาเจี๊ยบวัชระค่ะ มาในบทบาทพ่อของศรียาดา ซึ่งฉากทำอาหารดารารุ่นใหญ่เนี่ยไม่น่าห่วงนะคะ มีความรู้เต็มเปี่ยมด้วยวัยขนาดนี้อาเจี๊ยบบอกว่าก็ต้องทำอาหารกินเองบ้างแหละ เพราะว่าซื้อมากินบางเมนูก็ไม่ถูกปาก อีกอย่างติดใจฝีมือการทำอาหารของตัวเองค่ะ ยิ่งได้เข้าครัวร่วมกันทั้งบ้านก็จะเฮฮามีความสุขดี แต่ใช่ว่ารุ่นใหม่จะทำอาหารไม่เป็นทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นตูนพัดดารินค่ะในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นปรียา สาวสวยในแก๊งเพื่อนนางเอกที่ไม่ถนัดทำอาหาร แต่ว่าในชีวิตจริง สาวเชียงใหม่คนนี้ skill ไม่ธรรมดานะคะทำเป็นค่ะทั้งข้าวหวานไม่ว่าจะเป็นแกงตูนใส่ปลา ขนมถ้วยขนมตาล ทั้งหมดนี้โทรถามสูตรจากคุณแม่ เจ้าตัวบอกว่าได้กินอาหารอร่อยนะคะ แถมยังได้กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวไปด้วยค่ะ
แล้วทำตามนี่
เอ้ยมันมีความสุขค่ะเพราะบางอย่างที่เราทำอ่ะมันเป็นของที่เราอยากกิน เราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไปเราอยากได้รสไหนเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเราไปซื้ออะบางทีแบบรสชาติมันไม่ถูกใจเราไม่ถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ย
มันสนุกตอนบูลลี่กันอะ ไม่อร่อยเลยแล้วก็ยิ้มหัวเราะกันล้อกันเล่นนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้สุกหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไอ้นี่มัน โอ้โหนี่เค็มขนาดนี้ไตพ่อพังเลยนะอะไรเงี้ยมันสนุกตรงนี้ด้วยมันเป็นความสัมพันธ์กันตอนกินข้าวอ่ะ
ต่อให้จริงๆต่อให้เราไม่ได้ทำอาหารร่วมกันเนาะแต่ว่ามายรู้สึกว่าการกินข้าวร่วมกันเป็นครอบครัวกันอาจจะสั่งอาหารมาก็ได้เพราะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ถนัดทำอาหารแต่ถ้าแน่นอนว่าถ้าคุณดูเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้สึกถึงคุณค่าของความเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคู่รักเอยเพื่อนเอยหรือครอบครัวก็ตามแต่ก็จะรู้สึกว่าเออช่วงเวลาที่กินอาหารด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ
พวกพี่ๆเนี่ยมีอะไร
เพื่อนพระเอกสุดเท่อย่างครามค่ะก็รับบทโดยแบงค์ชนาทิพย์นะคะการันตีเลยว่าผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นคุณค่าของอาหาร และความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ ดูกันเลยค่ะตำรับแม่ตอนแรกคืนนี้หลังจบไทยบันเทิงค่ะ
แอนขอฝากละครเรื่องตำรับแม่ด้วยนะคะ คืนนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เสนอเป็นตอนแรกนะคะ ทาง ThaiPBS ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีค่ะ